เจ้าคิงคองครับผม มือนี่แห้งใหญ่ขึ้นครับใหญ่สู้มือ <laughs> เรื่องครับผม ตอนนี้เพิ่นอายุอะไรไปแล้วครับ
สองปีเจ็ดเดือนครับ
หลังจาก
สองปีเจ็ดเดือนวะ
เสร็จการประกวดควายเผือกนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เสร็จการประกวดควายเผือกทุกรุ่นนะครับก็จะเป็นการโชว์พ่อพันธุ์และทำการส่งมอบนะครับ
ครับเฮียตั้มครับผมไปแม่ไปแม่ มันก็ใหญ่เลย ใหญ่หลายครับ
เรียนไปยังเจ้าของฟาร์มนะครับพ่อพันธุ์ทุกค่ายทุกคอกทุกฟาร์มนะครับ ที่นำพ่อพันธุ์มาโชว์ในงานวันนี้นะครับ เตรียมตัวพ่อพันธุ์ให้เรียบร้อย
นี่ครับหมูหันครับผม
และพี่น้องค่ายไหนฟาร์มใดนะครับมีการส่งมอบนะครับ
หมูหันครับผม หมูหันไปพ่อหมูหันไปนอกอ่ะ
มีการย้ายค่ายนะครับ
สวัสดีครับผม
มีการซื้อขายแล้วให้แจ้งทางฝ่ายพิธีกรนะครับ
สวัสดีครับยิ้มหวานโอ้ดีใจครับพ่อได้คน เลี้ยงควายครับมื้อนี้ครับไปใส่กะ
ให้ท่านส่งข้อมูลรายละเอียดของตัวควายในการ
สามร้อยหกสิบองศาครับทางไทยกันครับผม
ย้ายค่ายในการซื้อขายด้วยนะครับ
นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ ครับผมสวัสดีครับผม
เออ
ไปไปพ่อหมูหันไป
ระหว่างที่รอ
หมูหันไปพ่อหมูหันไป
รางวัลจะออกอีกแล้วครับ
ยังครับ
อยู่ฟังหันครับผม
มีหมูหันด้วยเหรอครับ
แม่นครับชื่อหมูหันเต่าหมูหัน
ขอ หมวกสีส้มใบครับ
ไปดำไปดำ
ต้องไปเฮ็ดคอนเทนต์เนี่ย
ไปดำหมูหันมิ้วหันไปดำ
อาจารย์ วันนี้ลงทุนนะนี่
โอเคครับผม
เป็นคำถามที่
โอ้ ไอโฟนสิบห้า
สิบห้า Pro Max
Pro Max เลย
ง่ายและก็
งานนี้เลยเฉพาะ
สิบสี่ Pro Max
คำตอบก็ง่ายด้วยนะครับ
อ่า
แล้วก็ Samsung Ultra
สำหรับคนเลี้ยงควายผมว่าทุกท่านตอบได้
เพราะว่าผมสู้อาจารย์ไม่ได้อยู่แล้ว วันนี้
แต่ไม่ทราบว่า
เอาสีท่าอย่างไรสามเครื่องพร้อมกัน
โอ๊ต
ท่านได้ทำแบบนี้หรือไม่
ทีละสามเครื่องนะครับอาจารย์อันนี้
เงินวะ
อันนี้ก็จะเอาหลัก
สั้นยาวสั้นยาวได้หมดเลยครับอาจารย์
สุดยอดสุดยอดม่วนวะมันนี่ม่วนวะ
วิชาการมาใส่
มวนมากครับ
ม่วนแดดฮ้อนนี่เลย
ท่านจะเกิดคำถามนี้หรือไม่
ไข่กันยังสู่อาจารย์
โอเค โอเคครับ พี่น้องหลายเนาะสวัสดีครับหมูหันครับผม
คำถามถามว่า
โอเคครับ ครับน้องฮักน้องแพงครับผมยูทูบเบอร์ดัง
เราเลี้ยงควายแบบเลี้ยงปล่อย
โอเคครับผมดูครับบรรยากาศครับ
คำว่าเลี้ยงปล่อยแปลว่าตัวผู้กับตัวเมียอยู่ด้วยกัน
แตกเลยครับวันนี้ครับเนี่ยครับ
ตัวเมียเดินไปไหนตัวผู้ก็เดินตามเขาเรียกว่าเลี้ยงแบบคุมฝูง
เจ้าคิงคองครับผมนิลนี่ครับ ใหญ่ครับอีเลยครับผม
นะ การเลี้ยงอีกแบบหนึงก็คือเลี้ยงตัวผู้กับตัวเมียแยกจากกันเวลา
แล้วก็เป็นมีป่าประท่านครับผม ของเซียบินครับผม
ตัวเมียแสดงอาการเป็นสัตว์ก็เอาตัวเมียมาทับเออเอาตัวเมียมาให้ตัวผู้ทับ
นี่ครับบินกระบือนะครับผม นี่ครับผมเจ้าของเพิ่นครับผมรูปรอครับผมรูปรอคือกันอะไรทั้งว่าไอ้ทั้งทั้งไส้ทั้ง
ตัวผู้ก็ รับที่รออยู่ที่บ้าน
เจ้าของเพิ่นครับผม
ถูกไหมครับ
นะครับ
แต่การเลี้ยงควายแบบ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับผม
คุมฝูง
ที่นะครับเจ้าเพชรสยามครับผม
ถามว่า
ของผู้ใหญ่แคทครับผม
อัตราส่วนระหว่างตัวผู้กับตัวเมีย
ซึ่งใหญ่ครับผม
ตัวผู้หนึ่งตัว ควรจะให้มีตัวเมียได้สักกี่ตัว
มวนครับวันนี้ครับผมพี่น้องมาหลายหลายครับผมงานประกวดควายนะฮะอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
ฮะ ยี่สิบถูกต้องครับ มาเลยครับมายี่สิบครับ
สุดๆเลยครับวันนี้ครับมวนมวนมวนมีแต่พี่น้องหูจักกันครับผม
ยี่สิบถึงยี่สิบห้าตัวนะครับยี่สิบก็ถือว่าถูกต้องครับ
พี่น้องเลี้ยงควาย
แปลว่าควายหนึ่งตัวให้มันมีเมียได้ยี่สิบถึง